เออมันนี่แล้ว มันไม่ได้อยู่ในเฟรมแล้ว
มันอันนั้น เออเอาออกไปแกะเมื่อวาน
ย่าเอาออกมา
เปิดเลย
นี่
เปิดแล้ว
เอ้ยเอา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 
ในช่องไหนเนี่ย
ยังไม่ได้ถ่ายอยู่คนคอย
อ่าไม่ได้ถ่าย
ยังไม่ได้ถ่ายบ่ทาป้าทามายังถ่ายถึงดอกเขาเล่นเอาปิดก่อน
อืม
สำรวจสำรวจ
ดูเด้อดูเด้อ
สำรวจตรวจ
ดูพี่
ไปนั่งรถ
ย้านกล้อง
ไม่ยานอะไรสำนีนั่น
เฮ็ดหยังก็เป็นคลิปเบิด
มีห้ากล้องแค่นี้นะย่านไหม
ย้านกล้อง
อืม
อืม
มีของป้าบ่
เออ
ขายหน้าขายตาขายชีวิตเจ้าของกะดักกะด้อขายทุกอิริยาบถกินข้าวก็เฮ็ดถ่ายทอดลงคลิป โอ้
อืม
โพดแล้ว
อบอุ่นอบอุ่น
FC ก็จักเบิ่งให้เฮ็ดหยังเนาะ
เอฟชอบมากกินข้าวอะ
เออ
อืม
เบิ่งคลิปหลักร้อยเด้อ FC เด้อเขาเจ้าจั่งสิเซาเฮ็ดคลิปกินข้าวนี่โอ้ยไปเบิ่งคลิปเขาเจ้าเฮ็ดงานพู้นอืม
เอ็ดงานเลยเอ็ดเลย
อ่ามันก็ต้องเติมพลังลูกมาแล้วลูกมา
ถั่วสวยนะเนี่ย
โอ้ย มันครบ8นาทีซะก่อนจั่งสิย่างเข้าไปดอก
ปลายางมาแล้วบ่
พี่นั่งนี่ถูกแล้ว
บอ
เปล่า
ไม่ได้ไหมแม่เออไม่ได้นั่งข้างคอยก็ได้
อืม
นั่นก็หนีบขากล้องไปเบิดก็ไปห้องก็หนีบขากล้อง ลงมาก็หนีบขากล้อง ไปทางหน้าวังปู่ก็หนีบขากล้อง
กวาดบ้านก็ถือขากล้อง
เอ้ยพู้น
ถ้าไม่มีขาก็
กวาดบ้านขากล้องอยู่ในห้องคุณ
ตั้งลงก็แม่นตั้งลงก็แม่นปั๊บถ่ายปุ๊บเลยเด้อหั้นน่ะ
ถ้าไม่มีขาก็มันก็ลำบากนะลุง
อืม
โอ้
อืม
ประเทศชาติจงเจริญ
เผ็ดว่ะน้ำพริกน้ำส้มเผ็ด
อืม
อืม
พริกแดงไม่ได้
อืมอืม
พริกขี้หนูพริกสวนอย่างเงี้ย
มันมีสุกมันเขากินกันแล้ว
ฮะ
มันมีสุกกันแบบ
อ้าว
สุกแต่มันก็ไม่สุกอันนั้น
มันบ่แห้งบ่
อืมเก็บมาเข้ามา
น่ะเห็นบ่
ได้อยู่แม่ดาวมานั่งข้างคอย
เออไปมาทางเขาด้วย
โอ้ย ทางนี้ครบแปด
เดินหมดแรงมาแล้วไม่ได้นะ
ทางนี้ได้ห้านาทีทางนั้นเพิ่งตั้งบัดนี้บ่ครบแปดจักเทื่อเนาะ
จง จงกินต่อไป
โอ้ย ทางนี้ครบแปดทั้งหมดบ่ทันฮอดตาสวด ตาสวดหันมานี่ตาสวด ตาสวด
แซ่บหลายป่ะ
เออแซ่บหลายให้ตาสวดแหน่
ปุ๊
อ่าสวดตาใส่สวดตาใส่เออเอาเดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวอู้โอ้
มากินข้าวเที่ยงด้วยกันจ้า
ยน่ะพู้นน่ะ อ่าเอา
แบ่งมาดูอันเชิญ
อะไรนี่ไง
แบ่งมาแบ่งมาอีก.
ก็ได้
อะไร
เชียง
กล้องไผตัวนี้นะ
กล้องคอย
ปุ๊
เออเอาให้ไม้ตาสวดไหมตาสวดไหม
พอแล้ว
เอาคำใหญ่ๆแล้วก็ตาสวดน้ำมันจังคือ
เอาให้ตาสวดไหม
พอละ
ว่าเผ็ด
อ๋อนี่ข้าวเหนียวนี่
เอาที่จ่าไปเลยลง
พริกกี่เม็ดเนี่ย
คือว่ามีไผ่จุก
ไม่รู้บุพริกสิบเม็ด
เผ็ดมาก
สิบเม็ด
ก็มันมีเม็ดเล็กๆอ่ะ
อืม
อันนั่นแหละตัวเผ็ดเลยอ่ะ
เออพริกหน่อยๆแล้วมันเผ็ด
อืม
พริกแดงๆของไม่ได้เลยแต่ไม่เขียวๆอ่ะ
อื้อหือไม่ไหวแล้ว
พี่
ก็กิน
อา
น้อง
นิดเดียวก็ยังไม่เผ็ดหรอก
ทางนี้เดี๋ยวเอา เสือพาไปตาสวดคำตาสวดเนี่ยเอา
มันเผ็ดกินไม่ไหว
อาคำตาสวดจักหน่อย เอ้ย
ผมตำยอม
นะ
ลุงเอากล้องคอยแน่
แพ้
นี่กล้องนี่
บ่เฮ็ดบ่ได้ถ่ายอันนั่นน่ะ
อื้อหือ
อะ
บ่ได้ถ่าย
อ่ะมันดับแล้วบอก
มันบ่ได้ถ่าย
มีจะเจ้าไม่ได้กด
เจ้าเพราะว่าเจ้าถ่ายซะมันบ่ได้ถ่าย
ลุงค่อยไม่ถามกันนะ
เอา
เจ้าไม่ได้กดตั้งแต่แรกหรือเปล่า
อ้าวก็เป็นตัวอันนี้ก็บ่ได้ถ่ายนี่กล้องนี่นะ
เดี๋ยวลุงกดแน่ บอก
นี่กล้องนี่ก็บ่ได้ถ่ายกล้องนี่นะ
อ่ะมันดับบอก
ญาติเขารอป้ามาเขาบอก
อืม
อย่าเอ๊ะสามหมื่นนะเฮ้ย
สามหมื่นเด้อ
สามหมื่นสามหมื่น
สาม
โอ้เดี๋ยวสามหมื่นเลย
เอ๊ะ
โอ้
สามหมื่นเลยนะ
ปาดคือลงแห้งแท้
ฮะ
ปาดขากล้องผู้ใดน้อยๆอยู่ดำๆอยู่หั่นของพี่แอนบ่
ไหน
วางอยู่หน้าห้องค่อยนะ
นี่
ของเสือบ่
ของคอยอยู่แต่ในร้าน
นี่อะไรกันค่ะ
เห็นวางอยู่โซฟาเขียวแล้วเขาเอาไว้ที่ร่มแดงนะ
ของคอยวางอยู่ในร้านเพราะว่ามี
เสือเสือ เสือ
มีอยู่
โอ้ยจะแม่นนานฮอด8นาทีเด้เนาะเพิ่ง5นาทีเอง
สองอัน
ของยาของดาด้าเพิ่งสองนาทีทั้งนี้สี่นาทีเอง อันนี้เพิ่งเริ่มบาดเนี่ยโอ้บ่ได้เข้าไปง่ายแล้วมื้อนี้
ไหนๆก็รวมตัวแล้ว
ไม่กินละข้าวเนาะ
ของป้าที่บ้านได้แล้วนะ
บ่ได้กินแล้วเก่ามื้อนี้
บ่ได้กินหรอก
จะลงมากินบุญบ่
มา
ว่าถ้าครบ8นาทีก่อนจังสิเข้าไปเอาไว้
ลุงเอ้ยลุง
ของพ่อยังไม่ได้ท่าอยู่ทาปลา
อืมยายชี่ยังไม่ได้ตายเลยนะ
ทาปลาแตนมา
แล้วยายที่เมื่อไหร่จะได้ถ่ายเนี่ย
โว้ลูกเอสเราไปเพราะที่แบบผม
เอาบ่ทันได้ถ่ายให้เนาะโอ้คือสิทะนุถนอมคักเนาะโทรศัพท์ใหม่นี่เนาะงามอยู่บ่รุ่นใหม่บ่รู้
งามมาแล้วเนาะ
เดี๋ยวแอนจะไปกรุงเทพนะเนี่ย
ฮะ
แอนจะไปกรุงเทพ ที่ไปดูแบ็คพิงค์อ่ะ
บ่ได้เยี่ยมชมมันเลยบ่เอามันคือบ่เอา iPhone ไปอันสาว iPhone นั่นน่ะอย่ามายุ่งหยังนำ Android นี่ฮะ
มันมันเอา มันบอกอันนี้ถ่ายงาม
เอ้ย
เขาจะเขาจะไปถ่ายลิซ่า
ยังก็ซื้อ iPhone ไม่ได้ iPhone ไม่ได้บอกจะมาเอาหยังอันนี้
แต่อันนี้มันดึงไม่แตกนะ
ใช่
ไหน
นี่แหละ
เป็นไรนะ?
มันดึงภาพออกมาใกล้ๆซูมอะ
มันไม่แตก
ดึงไม่แตก
มันไม่แตก
รู้ได้ไงมันไม่แตก
เอ้าก็ถ่ายคลิปอยู่
มันต้องดังปัวเปี้ยปัวเปี้ยปัวเปี้ยไงถึงจะบอกว่ามันแตก
ลืมปลา
ไม่ยังอีกเลย
อ้าวไปยากนะมุมกล้องนี่บัดนี้เอา
ลืมป่า
เรื่องป่า
ลืมปลาลืมปลา
โอ้เห็ดพอดีคักเลย
ทัวร์บ้านใดน่ะ
หมด
ทัวร์บ้านใดน่ะ
หมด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 
ถั่วไทยสวน
โอ้โห
บอก
มดข้าวเต็มเลย
ป่าคือมันอะไร
เฮ็ดพอดีคักพอดีแน่นะชู
คือวาง
เอามาคันดินมาเด้อเว้ย
เอาตัวอ่อนปะ
อืม
อย่าจำ
โอ้ยมันก็ซ้ำกันก็อย่าสิ
หยำมาเลย
คือกันเลยกับ S24
บอก
มันก่อนยำได้ไปจะตักใส่ตักใส่
นะเสือ ก็ก็ว่า S24 นะไม่25ได้ไงวะมันไม่เปลี่ยนโฉมเลยเลยเหรอ
ยี่สิบสี่
ฮะ
ยี่สิบสี่
ตัวนี้เหรออ่ะ
ไม่ใช่ยี่สิบห้านะลุง
ตัวของลุงอะแต่มันตกรุ่น
โอ้ยแล้ววันนั้นบอกว่า 25
จำผิดเปล่าป่ะ
ค่อยก็เลยอยากดูว่าโฉมมันเป็นยังไงก็เดียวนี่ก็เดียวกันกับของค่อยนี่
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่รุ่นเดียวกับเราเนี่ยแหละ
โอ้ย
แต่ย่าเขาจำผิด
สุเจ้าเนี่ยพลึกเนาะ
ค่อยมีหูจักหัวแย่นซื้อเฮ้อแล้วเอาลุงเอ้ย
บ่เอ
ยาชีกับคอยก็
เอยี่ห้
เออหูจั
ตำเลยนะ
าเออเดี๋ยวมื้อนั้นเอยี่ห้า
กเพิ่นแล้วเขาเอาเฮ้อก็เอาล่ะ
อืม
จักลุ้นเพนเหลือเขาล่ะนะ
ไปซื้อมาเลยก็ตามคงต้องได้คนไปซื้อเพื่อ
มันเฮอเอารุ่นนี้เขาว่าอยู่เด้
โอ้ยก็แล้วว่ามันเอยี่ห้าว่าอยากชนโฉมจังหน่อยซั่นดอก
อ๋ออันนี้ล่ะมันลดมันละลดราคามันละวะ
นี่เด้คือกันนี่นี่อันเดียวกันเลยนี่สีบอลคือกันน่ะ
มันบอกว่าของลูกให้ห้าหมื่นผมนี่สามหมื่นนี่เอามันบอก
เอาก็มันตกรุ่นเนาะ
บ่ของข้อย50,000สิใด
เขาเลยค่ะ
ก็ซ้ำๆเดียวล่ะมันสิมาแตกต่างกันได้เลยแฮ่งเก่าแล้วแฮ่งมันถูกลง
เจ้าซื้อ เพราะว่าเจ้าเอามาใหม่เจ้าซื้อแต่ที่แรก
ออกมาใหม่กับส่ำเดียว
บอก
มันขึ้นอยู่ของเจ้ามัน256บ่ความจำอะ
จักแล้วก็กันยังเขาก็มีหูจักอีแอนเอาเฮ้อ
แน่ มันมีความจำเนี่ยอยู่ความจำนะ ความจำ522 กิกะไบต์น่ะ1กิกน่ะ
บอกฮะ
ตัวนั้นน่ะ
ฮะ
50,000กว่ากับ60,000อันนั้นน่ะ
บอก
เออค่อยไม่ได้เอาตัวนั้น ค่อยเอื้อมไม่ถึง
บอก
อ้าว
อืม
เบาหวานแล้ว
เบาหวานออกแล้วบัดนี้
แม่ดาเบาหวานเจ้าอ่ะ
อืมก็ไม่มี
ถ้า
บ่
ถ้าเป็นสองห้าสองหนึ่งสองสองให้ห้าร้อยสิบสองอ่ะห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์น่ะห้าหมื่นกว่า
บอก
ถ้าเป็น iPhone หนึ่งกิกะไบต์น่ะหกหมื่นกว่า
อืม
หกหมื่นนิดๆ iPhone น่ะ
อ๋อถอยกับเสือ
เฮ็ดอยู่บ่
แต่ของ
ปิดเลยเสือ
Android มันก็ถูกกว่า iPhone หน่อยหนึ่งใช่ไหมล่ะ
เสือปิดเลยลุงจะ
ห้าหมื่นกว่า